สวัสดีครับวันนี้มีร้านหมูกระทะมาแนะนำนะครับร้านนี้ชื่อร้านสุกพอดีครับอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินโซนลานเบียร์เดินเข้ามาข้างในสุดก็จะเจอร้านครับร้านน่ารักมากดูดีมีกิมมิคเดี๋ยวตอนเย็นจะมีคนมานั่งรอคิวนะครับแต่วันนี้โชคดีที่เรามาก่อนเวลาก็เลยจะพอมีที่นั่งบ้างครับตรงนี้ดื่มน้ำฟรีนะครับเป็นน้ำมะตูมสูตรหวานน้อยมากนี่ครับดูความเอาใจใส่ของเขาน้ำมะตูมอร่อยน่าทำใส่ขวดขายด้วยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เป็นสาขาเปิดใหม่สาขาแรกจะอยู่ที่ตลาดบางใหญ่นนทบุรีนะครับบรรยากาศดีครับเขามีที่นั่งชั้นสองด้วยเดินขึ้นมาเลยครับใครอยากนั่งกินหมูกระทะชมวิวรถไฟฟ้าวิ่งผ่านก็ขึ้นมานั่งกันข้างบนนะครับที่นี่จะขายเป็นชุดแล้วก็จะมีเมนูแยกให้เราสั่งเพิ่มได้พอได้โต๊ะแล้วเนี่ยก็จะมีใบมาให้สแกนใครทำไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะครับสั่งกับน้องๆพนักงานก็ได้เลยเขาบริการดีมากมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับเริ่มต้นสามร้อยหกสิบเก้าบาทเป็นชุดมีคู่สุขใจสำหรับ สองถึงสาม ท่านก็จะมีเป็นชุดแบบนี้นะครับมีชุดผักรวมแล้วก็จะมีบรรดาหมูต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมูหมักหมูสามชั้นนะครับมีตับหมูมีแมงกะพรุนแล้วก็มีกุ้งสดแกะเปลือกให้ด้วยนะครับแล้วอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดใหญ่ชุดครอบครัวสุขสันต์มากัน สามสี่ คนได้เลยก็แนะนำชุดนี้นะครับของก็จะมีเหมือนกันแต่ทุกอย่างคือจะเพิ่มปริมาณให้นะฮะแล้วก็ใบนี้เป็นเมนูเพิ่มเติมครับก็จะมีเมนูแนะนำของทางร้านอีกมากมายส่วนน้ำจิ้มก็ทีเด็ดครับสูตรนี้ต้องบอกเลยว่าหากินค่อนข้างยากในกรุงเทพนะครับจะเป็นน้ำจิ้มสูตรประจำตระกูลที่รสชาติแตกต่างกว่าที่อื่นแน่นอนมีทั้งน้ำจิ้มคุณปู่เผ็ดแซ่บน้ำจิ้มคุณย่ากลมกล่อมน้ำจิ้มเอาใจหลานเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสูตรรวมญาติครับวันนี้เราจัดให้ดูเทียบกันทั้งสองชุดนะครับชุดเล็กชุดใหญ่พร้อมเมนูพิเศษอีกมากมายถาดนี้เป็นเบคอนถาดละหกสิบเก้าบาทนะครับเบคอนคุณภาพดีรสชาติเข้มข้นมีกลิ่นรมควันถ้าในชุดหมดก็สั่งเพิ่มได้นะครับถาดนี้เป็นสามชั้นหมักห้าสิบเก้าบาทแล้วก็มีสะโพกหมูหมักก็ห้าสิบเก้าบาทเหมือนกันระหว่างรอกระทะร้อนครับเรามาเริ่มกันที่เกี๊ยวหมูทอดกันก่อนอันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรหน้าตาก็เกี๊ยวธรรมดานี่แหละแต่มันอร่อยมากครับทุกคนข้างในเป็นไส้หมูสับปรุงรสที่ไม่ใช่แค่หมูสับรสชาติจะคล้ายๆกับไส้หอยจอนะครับแป้งเกี๊ยวก็กรอบบางไม่อมน้ำมันอันนี้ถือว่าพลาดไม่ได้เลยต้องสั่งกันทุกโต๊ะเขาทำวันหนึ่งไม่เยอะด้วยนะครับเป็นของกินเล่นเรียกน้ำย่อยถาดละห้าสิบเก้าบาทต่อด้วยคอหมูย่างประจำตระกูลครับราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทเป็นคอหมูย่างชิ้นหนาๆฉ่ำๆหมักจนเข้าเนื้อแล้วก็ย่างเสิร์ฟใหม่ๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนุ่มอร่อยรสชาติเข้มข้นเข้าเนื้อหอมพริกไทยนะครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแล้วก็แตงกวาแล้วก็จานนี้เป็นกุ้งสะดุ้งน้ำปลาครับเหมือนกุ้งแช่น้ำปลากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและกระเทียมโทนนี่แค่เรียกน้ำย่อยนะครับของจริงอยู่นี่ครับโอเคครับกระทะร้อนได้ที่แล้วก็เริ่มย่างได้เลยเทคนิคการย่างหมูกระทะยังไงให้ติดกระทะน้อยที่สุดคือเราต้องวอร์มเตารอให้มันร้อนจัดก่อนนะครับพอเตาร้อนก็ลงมันหมูชโลมให้ทั่วพอมันร้อนขึ้นควันอีกทีนึงค่อยลงหมูนะครับแนะนำให้เริ่มจากสามชั้นก่อนคือหมูทุกอย่างที่อยู่ในเซตเนี่ยเขาจะหมักมาก่อนให้มันนุ่มแล้วก็มีรสชาติเล็กน้อยก่อนเสิร์ฟก็จะโรยด้วยงาคั่วบดหอมๆนะครับเวลาไปย่างมันก็จะมีกลิ่นหอมงาด้วยแล้วหมูที่นี่ก็จะเลือกใช้หมูคุณภาพดีสามชั้นเป็นส่วนที่หลายคนชอบนะครับเวลาเอามาย่างแบบนี้แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดอะไรก็ได้ครับอร่อยหมดเลยน้ำจิ้มสูตรคุณปู่เนี่ยเขาก็จะมีความเผ็ดแซ่บคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเปรี้ยวหวานเผ็ดจี๊ดจ๊าดที่สุดในบรรดาน้ำจิ้มที่เขามีส่วนสูตรคุณย่าก็จะออกหวานเผ็ดสไตล์น้ำจิ้มโคราชครับน้ำจิ้มที่นี่เป็นสูตรไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สี ไม่ใส่วัตถุกันเสียอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรรวมญาติครับ
จะมีสามรสเปรี้ยวเค็มหวานจะไม่เผ็ดเท่าคุณปู่แล้วก็จะไม่หวานเท่าคุณย่ารสชาติจะกลมกล่อมแนะนำให้ตอกไข่แดงลงไปด้วยนะครับมันจะเพิ่มความนัวอร่อยมากส่วนน้ำจิ้มสุกี้เอาใจหลานก็เด็กๆกินได้เลยครับเผ็ดน้อยรสชาติกลมกล่อมหมูกระทะเนี่ยเป็นเมนูที่กินเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับจะย่างจะลวกจะต้มหรือว่าจะกินแบบสุกี้น้ำแบบนี้ก็ได้หมดขอแค่ของคุณภาพดีน้ำจิ้มอร่อยซึ่งร้านเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับน้ำจิ้มเขาจะไม่ได้เหนียวข้นเหมือนน้ำจิ้มขวดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรเลยอย่างที่บอกทำสดวันต่อวันผมมาชอบกินหมูกระทะตามต่างจังหวัดที่นี่ใช่เลยครับรสชาติบ้านๆแต่อร่อยบริการดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเตามันดำเนี่ยก็มีบริการเปลี่ยนเตาให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับปิดท้ายด้วยของหวานอันนี้อร่อยถึงกับต้องสั่งซ้ำสองรอบครับมันคือไอติมกะทิเมืองเพชรนะครับเป็นไอติมกะทิน้ำตาลโตนดหวานน้อยมีมะพร้าวกรอบๆโรยมาข้างบนอร่อยมากครับใครอยากหาร้านหมูกระทะอร่อยๆบรรยากาศดีแนะนำร้านสุกพอดีหมูกระทะนะครับสาขานี้คือที่เมเจอร์รัชโยธินแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่ตลาดบางใหญ่นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ